ค่ะวันนี้ไอซ์ก็พามาชมบ้านนะคะ ที่โครงการแกรนด์บูเลอวาร์ดพระราม 9 ค่ะ บ้าน 3 ชั้นนะคะ บนเนื้อที่ 115 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยถึง 546 ตารางเมตร บ้านนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 5 ห้องนอนและ 6 ห้องน้ำจอดรถได้กว้างๆเลย 4 คันค่ะ เดี๋ยวตัวบ้านจะเป็นยังไงเข้าไปชมกันเลยค่ะ
บ้าน super luxury 3 ชั้นจาก SC Asset หลังนี้ ออกแบบภายในมาให้ความรู้สึกโปร่ง โล่ง สบาย ด้วย double volume พร้อมรองรับการใช้งานของผู้สูงอายุ ตกแต่งไว้ภายในพร้อมอยู่เฟอร์นิเจอร์ครบครัน ให้ความรู้สึกเรียบหรู สงบแต่ไม่เหงา โครงการแกรนด์บูเลอวาร์ดพระราม 9 โครงการนี้อยู่ติดถนนกรุงเทพกรีฑาเดินทางเข้าเมืองได้สะดวกสบายมาก อยู่ใกล้เซ็นทรัลพระราม 9 มาร์เก็ตเพลสกรุงเทพกรีฑาเมกะบางนา โรงพยาบาลสาธิตรามคำแหง บ้านหลังนี้ให้เช่าเพียงเดือนละ 300,000 บาทเท่านั้น หรือสนใจจับจองเป็นเจ้าของได้ในราคาพิเศษสุดๆ 39.9 ล้านบาท หรูหรา คุ้มค่าขนาดนี้ สนใจเข้ามาสัมผัส นัดชมบ้าน หรือรับรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อไอซ์ตามช่องทางที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะ